สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังสำราญนะคะ สวัสดีค่ะ FC ก่อน สวัสดีค่ะ FC ก่อน ก็เดี๋ยวเราจะเปิด อ้าว อ้าว เหมือนขอกินเลยนะเนี่ย อ้าว โอ้ย เปื้อน เปื้อน เปื้อนฝุ่น ก็เดี๋ยวเราจะทำการไลฟ์สดอาหารช้างออนไลน์แก่พี่ราญนะคะ เวลา 10 โมงครึ่งนะคะ เวลา 10 โมงครึ่ง นี่เรามาดูพี่ราญก่อน เดี๋ยวเราจะไลฟ์อีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดนะคะ ที่เฟซบุ๊กนะคะ ปิยดา ทิพวรรณนะคะ เราจะมาไลฟ์สดกัน อย่าทำ เฟี้ยงมาทำไมเปื้อน พี่ราญขอแล้ว สวัสดีค่ะ FC ก่อน สวัสดีค่ะ FC ก่อนเร็ว โอ้ยนี่ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ราญรอเดี๋ยวนะ ก็ FC ท่านใดสนใจอาหารช้างออนไลน์ให้พี่ราญนะคะ แวะเข้าไปชมไลฟ์สดเราที่เฟซบุ๊กปิยดา ทิพวรรณได้นะคะ หรือถ้า FC ท่านใดไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กก็คอมเมนต์ที่ยูทูบมาได้นะคะ เดี๋ยวแม่ควาญถ่ายคลิปลงให้ อย่าเฟี้ยง พี่ราญ พี่ราญจะเฟี้ยงไม้มาแล้ว อย่า พี่ราญ ดื้อ ดื้อบอ อีหล่าดื้อบอ หือ ป๋า อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด เปื้อนเบิดแล้ว ขอนะคะ พี่ราญขอแล้วนะคะ แม่แม่ FC ท่านใดที่สนใจนะคะ อาหารช้างออนไลน์ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เนาะ เดี๋ยวแม่ควาญปักหมุดไว้ให้นะคะ ช้างฮ้องจังซั่นติ ฮะ ช้างฮ้องจังซั่นติ โตใหญ่ๆ คือจิฮ้องเสียงจังซั่น ฮะ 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 ดู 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 ยืนมองเรานะคะ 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 อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เปื้อน โอ้ย อย่าเฮ็ด พี่ราญดื้อมากเลยนะคะ พี่ราญดื้อ บ่ต้องฟาดมา ป้า เอ้ย มีแต่ขี้ดิน พี่ราญอย่าทำลูก พี่ราญอย่าทำ เปื้อน ดื้อไหมนี่ ดื้อไหม ก็เรามีอาหารออนไลน์นะคะ พ่อควาญไปดูแตงโมอยู่นะคะ พ่อควาญไปดูแตงโมอยู่ เดี๋ยวพอ 10 โมงครึ่งเราก็จะไลฟ์สดลงนะคะ เมื่อวานตอนเย็นเราไม่ได้เลย เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยมีคนไลฟ์สดเยอะนะคะ เราก็พี่ราญเนี่ยเพิ่งไลฟ์ก็ไม่ได้เลยนะคะ เมื่อวานพี่ราญไม่ได้สักตะกร้าเลยค่ะ พี่ราญไม่ได้กินเลย ไม่ได้กินกล้วย ไม่ได้กินมะม่วงเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูเช้าๆ ตอนเช้านี้นะคะ ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเนาะจะเข้ามานะคะ เดี๋ยวรอพ่อควาญไปดูแตงโมให้พี่ราญก่อน ดูแตงโมให้พี่ราญก่อน ก็ฝากแม่ๆ FC กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ราญด้วยนะคะ หรือเข้ามาชมไลฟ์สดเราได้ที่ Facebook ปิยดา ทิพวรรณนะคะ เดี๋ยวแม่ควาญปักหมุดให้เนาะ เดี๋ยวแม่ควาญเข้าไปปักหมุดให้เนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจและติดตามช่องพังสำราญอยู่นะคะ ต้องขอบคุณมากค่ะ ช้างตกงานหนึ่งเชือกเนาะ พี่ราญสวัสดีค่ะก่อน เสย ขอเสียงด้วย มีเสียงไหม อุ้ย เสียงเป็นจั่งซั้นนะ เสียงเป็นจั่งซั้นนะ โตบักอย่างใหญ่คือเสียง อย่าฟาดไม้มา อย่า หยุด หยุดเลย อย่าฟาดไม้มา มันสิถืกหัวกัน มันสิถืกหัวกัน อย่าฟาดมา ห้ามฟาดมา โอ๊ย พี่ราญ พี่ราญ พี่ราญหาเรื่องแล้วนะคะ พี่ราญหาเรื่องแล้วนะคะ ก็ฝาก FC ด้วยนะคะ พี่ราญหยอกแม่ควาญเฉยๆ ค่ะ นางไม่ทำหรอกค่ะ นางโยนไม้มาหยอกแม่ควาญนะคะ ก็ขอบคุณ FC นะคะ ท่านใดก็สนใจเข้ามา Facebook ได้นะคะ Facebook ปิยดา ทิพวรรณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ